สวัสดีครับมาพบกับพี่บีนะครับกับเหรียญ Ocean นะวันนี้ก็เป็นเดือน1นะครับก็พี่ทำคลิปไปน่าจะคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับของเดือน1นะครับปี 2022 นะครับ 2022 แล้วนะก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วนะครับสำหรับคนหลายๆคนที่ จะบอกว่าอะไรอ่ะก็ เรียกว่า เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะก็ควรจะต้องจัดการพอร์ตให้ดีนะครับแล้วก็เติบโตไปในอนาคตนะครับทำให้เราแบบว่า มีช่องทางในการทำเงินได้อีกส่วนหนึ่งนะครับการจัดการพอร์ตเนี่ยพี่บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับสำคัญสำหรับหลายๆคนนะครับที่ กำลังเข้าสู่สภาวะแบบว่า ต้องการจะเติบโตนะครับต้องการจะ มีกินมีใช้เนาะในอนาคตนะครับเราจะต้องเข้าสู่การจัดการพอร์ตแล้วก็ ดูทิศทางเหรียญให้ถูกต้องนะครับ มาในคลิปนี้ก็อาจจะเริ่มต้นด้วยแบบว่า เหมือนกับสอนนิดนึงนะก็เป็นคำแนะนำนะครับว่าการจัดการพอร์ตสำคัญนะครับสำหรับแบบปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่บอกเลยว่าน้องๆที่เทรดกับพี่เนาะที่อยู่ในห้องในกลุ่มเนี่ยก็เทรดได้กำไรถึงเกือบ 500% นะบางคนเนี่ยพอร์ตยังไม่เติบโตนะครับมันเป็นเหตุเพราะว่าเขาจัดการพอร์ตได้ไม่ดีนะครับสำหรับปีนี้นะครับพี่บอกเลยว่า พี่เข้าจัดการพอร์ตน้องๆทุกคนที่เข้ามาเทรดกับพี่เนาะก็ดำเนินการแล้วนะครับแล้วก็เมื่อก่อนคือให้น้องๆดูแลพอร์ตกันเองนะครับแล้วก็เทรดตามที่พี่แจ้งเนาะแต่ตอนนี้พี่เข้าดูแลจัดการพอร์ตนะครับก็แนะนำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ในส่วนนี้เราจะทำกำไรสำหรับปีนี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับยาวๆเลยนะครับก็ตั้งแต่วันที่2เป็นต้นมานะครับพี่เทรดกันตั้งแต่วันที่2เป็นต้นมาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้วันที่5ธันวาคมแล้วนะครับก็เพิ่ง เมื่อ4วันผ่านไปเองนะครับก็พี่เทรดกันไปแล้วประมาณ3เหรียญนะครับแต่ในส่วนนี้ก็คือแยกในส่วนของห้องแต่ละห้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือ ห้องที่เป็นขนาด M ขนาด L เนี่ยก็จะได้เทรดเหรียญไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เหรียญณจุดนี้คือมีการเทรดนะครับแต่ว่าแบ่งในส่วนของห้องนั่นเองคลาสเรียนนั่นเองนะครับว่าน้องเรียนในคอร์ส Advanced หรือคอร์สธรรมดานะครับถ้าเป็น Surfing เนี่ยจะเทรดใน Binance อย่างเดียวนะครับเราจะเทรดต่างชาติอย่างเดียวนะครับเหรียญก็จะมีให้เยอะนะครับแล้วก็สามารถเทรดกำไรได้ตลอดเลยนะครับกำไรได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นคือ พี่จะบอกว่าอะไรอ่ะคือแต่ละคอร์สไม่เหมือนกันนะครับมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับไม่งั้น ส่วนของค่าคอร์สเนี่ยมันคงเท่ากันหมดนะครับแต่อันนี้คือไม่เท่ากันนะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างแรกก็คือทุนที่เรามีนะครับสำหรับพี่บีเนี่ยรับคนที่เข้าคอร์สเรียนพี่เนี่ยคือคุณต้องมีทุนอย่างต่ำ 30,000 ขึ้นไปนะถึงจะกำไรนะครับแล้วก็ คุ้มค่าคอร์สในส่วนของค่าคอร์สเรียนนะครับ 30,000 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่ถึงคือน้องต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับ หรือไม่งั้นน้องก็ศึกษาจากคนรอบๆข้างนะครับ จากยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่เขาสอนกันเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ใช้Fibo ในการตีนะครับ พี่ใช้อัลกอริทึมในการคำนวณ Market Cap นะครับ มันจะมีความใกล้เคียงแม่นยำนะครับ ถ้าน้องไม่เข้าใจตรงไหนเนาะลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ คลิปย้อนกลับไปดูนะครับ ตอนนี้น่าจะ EP ของพี่น่าจะเกือบจะ100แล้วนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยต่อไปคลิปพี่จะออกนะครับ ก็จะมีวันเดือนปีนะ วันเดือนปีนะก็คือจะมีวันไม่มีดิ ต้องมีเดือนนะครับ แล้วก็ปีพศนะครับปีคศแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะก็จะได้รู้ว่าในเดือนนั้นเราทำกำไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ถ้ายังไงน้องๆก็ติดตามดูนะครับว่า คุ้มค่าไหมนะครับที่เข้ามาตรงนี้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ Ocean กันนะครับ ในส่วนของเหรียญ Ocean เนี่ยพี่ search ไว้แล้วนะครับ ในส่วนของ Crypto Bubble นะเราจะเห็นว่า Ocean เนี่ยอยู่ลำดับที่ประมาณ 157 นะครับ ในโลกนะในอันนี้ในกระดาน Bitkub นะครับ ซึ่งเป็นกระดานใหญ่ของโลกแล้วนะฮะก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ Market Cap เนี่ยอยู่ระดับแบบว่า 591 ล้านเหรียญนะครับ เยอะมากๆนะครับ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยโหเยอะมากๆนะ Market Cap เขาสวยนะ เพราะฉะนั้นคือOcean Protocol เนี่ยเขาเป็นในส่วนของ ข้อมูลนะครับ ในส่วนของเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยน Database นะครับ ให้เป็นโทเค็นดิจิตอลนะครับ ผู้ใช้สามารถแบบซื้อขายกันบนOcean Market ได้นะครับ ก็คือในส่วนของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ หรือนักวิจัย หรือนักวิเคราะห์ หรือองค์กรต่างๆนะครับ มันจะเป็นในส่วนนี้นะครับ Ocean เนี่ยก็จะเป็น ส่วนของ Database นั่นเองนะครับ เหมือนคล้ายๆ Database ข้อมูลนะครับ เป็นโปรโตคอลนะครับ ก็เหรียญก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การเทรดของพี่เนาะ พาเข้าซื้อนะครับ น่าจะประมาณวันที่ 2 ที่ 3 เนี่ยนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับอ่ะ วันนี้วันที่ 5 มกราคมโอเคเนี่ยครับก็ขายไปแล้วนะครับ คือณจุดที่ขายเนี่ยพี่พาขายอยู่ที่ประมาณ 6.24% นะครับโดยประมาณนะหรือ 7%นั่นเองโดยค่าเฉลี่ยแล้วกันเนาะจริงๆ คือตอนแจ้ง Ocean นะครับเราแจ้งอยู่ที่ประมาณ 3.17 นะครับโดยประมาณนะถ้าลงมาถึงจุดนี้จะได้กำไรอยู่ประมาณ 7.68 นะครับโดยประมาณนะ หลังจากพี่แจ้งขายปั๊บเนี่ยเหรียญก็ตกเลยนะครับ เราไม่ใช่เป็นรายใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคือการเทขายของเราเนี่ยไม่ทำให้อะไรสะเทือนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของการคำนวณของพี่เนี่ยคำนวณไว้แล้วว่ามันขึ้นไปณจุดหนึ่งแล้วมันก็ตกเลยนะครับ ก็ ทำกำไรไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 7%โดยประมาณค่าเฉลี่ยนะโดยประมาณ 7%นะครับ 6.49 โดยประมาณนะครับ แต่ว่าตอนที่พี่แจ้งเนี่ยบอกเลยว่าต่ำกว่าเส้นสีม่วงนะครับที่พี่แจ้งไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือน้องๆจะทำกำไรได้เยอะนะ ในส่วนของ ใครนะครับใครที่มองว่า เราเข้ามาเทรดในตลาดนี้นะครับในตลาดคริปโตเนี่ยพี่บอกเลยว่าปีนี้มันเป็นปีทองของตลาดคริปโตแล้วนะครับแล้วก็มันเหมือนเหมืองทองเริ่มต้นเนาะสำหรับคนที่เข้ามาเริ่มต้นเนี่ยคุณจะมาขุดเนี่ยคุณก็ต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสมในการขุดนะครับเราไม่ได้ขุดแบบเอาใช้การ์ดจอขุดนะพี่หมายความว่าเปรียบเปรยนะครับว่า เราต้องมีเครื่องมือในการคำนวณเส้นกราฟออกมาที่เหมาะสมนะครับใครจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นะให้คำนวณให้มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเราก็จะชนะตลาดนะครับทำให้เราอะไปต่อได้นะครับและในส่วนของเหรียญที่เราเทรดเนี่ยพี่จะพาเทรดเป็นเหรียญ spot นะหลายๆคนถามพี่มานะครับถามพี่มาว่าพี่บี เส้นกราฟพี่ตรงใกล้เคียงขนาดนี้ทำไมพี่ไม่เทรด margin นะครับ พี่เทรด margin นะครับพี่เปิดสัญญาเทรด margin เองนะคนเดียวนะครับแต่ว่าพี่จะไม่พาน้องๆเทรด margin นะครับเนื่องจากว่าอะไรเราไม่สามารถนะครับ margin เนี่ยไม่สามารถแจ้งในทันทีหรือถือ รอให้มันแบบว่าขึ้นไปณจุดหนึ่งได้นะครับมันอาจจะมีการตกในช่วงนั้นน้องจะต้องอุดในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมันมีในส่วนของ ส่วนต่างตรงนั้นน่ะเราจะต้องไปอัดเข้าตรงนั้นนะทำให้เราสูญเสียบางคนถัวไม้อะไรต่างๆเข้าไปนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าจุดเข้าซื้อจุดที่เราเข้าซื้อนั้นน่ะเป็นจุดที่ เป็นตรงกลางหรือว่าซ้ายหรือขวาเนาะจะ long จะ short ก็แล้วแต่เนาะขึ้นอยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าเราคำนวณไม่เป็นเนาะไม่ควรนะพี่บอกเลยว่า Margin เนี่ยเป็นตลาดที่โหดนะสำหรับคนที่แบบมือใหม่นะ ถ้าน้องแบบจะไปนั่งตีกราฟตามเขาเนี่ยหรือไปนั่งคำนวณเนี่ยพี่บอกเลยว่า ไม่ควรเลยนะครับไม่ควรเลยนะครับสำหรับคนที่เขาคล่องตัวแล้วเนี่ยคือเขาไปได้อยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหา Margin เนี่ยสำหรับคนที่ เป็นด้วยตัวเองนะครับคล่องตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นแล้วเราเข้าไปแบบเลอะๆลาๆเนาะเข้าไปอัดเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยนะพอร์ตแตกนะพอร์ตแตกแน่นอนพี่บอกเลยว่าแตกนะครับแตกนะ ก็ spot เนี่ยเป็นอะไรที่ พี่สอนเทรดง่ายกว่าเนาะสามารถให้น้องถือครองเหรียญนะครับแล้วก็ขายณจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำกำไรณจุดหนึ่งได้เนาะ ถ้ามันเกิดมีความถดถอยของเหรียญหรือมีการเทขายอย่างรุนแรงโดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้าใช่ไหมเราคำนวณไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเหรียญนี้มี market cap ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีความ stable ของมันอยู่นะครับทำให้เราทำกำไรในอนาคตได้นะเพราะฉะนั้นคือน้องต้องพิจารณาหลาย ๆ เรื่องรอบข้างด้วยนะครับบางเหรียญนะครับบางเหรียญพี่บอกเลยบางเหรียญก็ไม่มีการพัฒนาต่อเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถ้าไม่มีการพัฒนาต่อเนี่ยเหรียญนั้นจะออกไปจากตลาดนะครับกระดานเทรดเขาจะเอาเหรียญนั้นออกจากกระดาษ ตัวกระดานเองนะครับ เพราะฉะนั้นคือระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ติดตามข้อมูลด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ติดตามข้อมูลบางคนเนี่ยถือเหรียญนี้ยาวๆยาวๆยาวโดยยาวที่ไม่รู้นะครับ พบเจออีกทีก็คือเหรียญนั้นหลุดออกนอกวงโคจรโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กลายเป็นศูนย์นะ เท่ากับเราเอาเงินเข้าไปทิ้งตรงนั้นเลยนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สพี่เนาะพี่เปิดมาเป็นแบบ มีเปิดมาตั้งแต่ 2020 แล้วนะครับ แต่ว่าเปิดมาก่อนนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งมาเปิดตัว 2020 ที่มันเป็นคอร์สจริงๆอย่างจังนะครับ แล้วก็ มีการตอนนี้คือมีการจัดระบบเปลี่ยนแปลงคอร์สของพี่ให้ success แล้วนะครับ แล้วก็จะมีคอร์สสำหรับไซส์ M ไซส์ L นะครับสำหรับน้องที่มีเงินทุน 30,000 ขึ้นไปก็อยู่ M นะครับ ถ้ามีเงินทุนเยอะหน่อยก็อยู่ L นะครับ แต่ถ้าน้องมีทุนที่มากเลยนะครับ ก็ให้ไปอยู่คอร์ส Advanced เนาะซึ่งทำกำไรได้เร็วกว่านะ เราจะเทรดบน Binance นะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ M กับไซส์ L เนี่ยอาจจะเทรดบน Bitkub กับ Bitazza นะครับ2กระดานนะ พี่ก็จะมีoption ด้วยนะว่าเทรดแบบ stable หรือป้องกันหรือเทรดแบบไม่ป้องกันนะครับ ถ้าเทรดบน Bitkub เนี่ยเราไม่มีstop loss เนาะเพราะฉะนั้นคือพอไม่มี stop loss เนี่ยเราอันนั้นคือพี่เรียกว่าเทรดแบบไม่ป้องกันเลยเลยนะครับ อันนั้นก็มีความสูญเสียได้มากกว่านะครับถ้าสูญเสียไหมถ้าเราไม่ขายออกแล้วเหรียญนั้น stable ก็ไม่มีปัญหาเนาะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะในการเข้าเทรดเนี่ยพี่สอนทุกคลิปนะพยายามสอนทุกคลิปนะในการเข้าเทรดเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าเงินเราเป็นเงินเย็นนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่แบบไม่ใช่เงินเย็นเนี่ย เรามาเทรดเนี่ยต้องการเงินไปกินไปใช้ไปอะไรเงี้ยด่วนสำหรับน้องเนี่ยพี่บอกเลยว่าไม่เหมาะสมนะไม่เหมาะสมนะครับ ขอน้องๆเลยนะครับว่าควรจะใช้เงินที่เป็นเงินเย็นเท่านั้นนะในการเทรดนะไม่งั้นเราจะรอตลาดไม่ได้นะครับ ตลาดก็จะไม่รอเราเหมือนกันนะครับ โอเค ฝากน้องกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนของเดือน 1 2022 เนาะก็เรา ไปยาวๆแล้วนะครับ พี่จะไปยาวๆแล้วนะครับ ตอนนี้คือพี่พยายามปีนี้นะครับ พี่จะสร้างพอร์ตน้องๆ คนที่เข้ามาเทรดกับพี่เนาะให้พอร์ตโตให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย